มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้ นี่กายของเรา หิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยากหรือว่าใจปกติ ใจปกติ ปัญญาต้องรู้ว่าใจปกติ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา แต่ละวันแต่ละวันผ่านไป มีแต่มืดกับแจ้ง เสาร์จันทร์ถึงอาทิตย์ ตื่นขึ้นมาก็มีตั้งแต่งาน งานภายในงานภายนอกงานชำระใจของตัวเรา งานสมมุติงานโลกธรรมยังประโยชน์ของสมมุติให้เกิดประโยชน์ งานภายในของเรา สำเร็จถึงจุดหมายแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามนะอย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา เราเข้ามาวัดก็เพื่อที่จะมาศึกษาใจของตัวเรา ไม่ใช่แบกปัญหาแบกภาระ มา โยนให้คนโน้นโยนให้คนนี้ เรามาแก้ปัญหาของเรา อะไรคือการเจริญสติอะไรคือการแยกรูปแยกนามอะไรคือใจกายทำหน้าที่อย่างไรประโยชน์สมมุติประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลเป็นอย่างไร พยายามช่วยเหลือตัวเองบอกตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ทุกสมมุติภายนอกเราก็พอที่จะช่วยเหลือกันได้ในระดับหนึ่ง แต่การขัดเกลากิเลส ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนโน้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนนี้ ความเป็นระเบียบของสมมุติภายนอกเป็นอย่างไร เราก็ต้องพยายามช่วยกัน ความสะอาดความเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่คนเดียวเราก็จัดระบบระเบียบอยู่ที่บ้านที่ไร่ที่นาที่ทำการทำงานก็เหมือนกันหมด เรารู้ใจของเรา คนก็ปรารถนาหาทางดับทุกข์ทุกคนก็ปรารถนาต้องการความสุข แต่ การขัดเกลากิเลสการทำความเข้าใจการสำรวจเราต้องมีอยู่ตลอดเวลา คนเราเกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องมาศึกษาเรื่องกรรมกรรมก็คือความคิดนั่นแหละ ความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมฝ่ายรูปธรรมการเกิดการดับของใจ การสร้างอานิสงส์สร้างบุญบารมี ความเสียสละ เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ การกระทำก็ต้องถึงพร้อม ถึงจะ บรรลุถึงเป้าหมายได้เอาตั้งแต่นึกได้คิดวาดวิมานไว้กลางอากาศมันก็ ไปไม่ถึงไหน ทำไมเราถึงขาดตกบกพร่องทำไมเราถึง ลำบากเราก็ต้องดูที่เหตุ ความขยันหมั่นเพียรของเรามีหรือไม่ ความรับผิดชอบของเรามีหรือเปล่าการกระทำของเรา เออเออ มีหรือไม่ แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวัน ประโยชน์สมมุติเป็นอย่างไรประโยชน์วิมุตติเป็นอย่างไร ทุกคนเกิดมาก็ มาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม เราต้องศึกษาให้ละเอียด บางคนก็มาเพียบพร้อมบางคนก็มาสร้างเอาใหม่ สมมุติภายนอกก็ไม่มีใคร เอาติดตัวมาได้หรอกนอกจากความขยันหมั่นเพียรมาสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็รู้จักรับผิดชอบ มันก็เกี่ยวโยงเกี่ยวโยงกันถึงไอ้ อานิสงส์ภพก่อนๆบางคนก็ทำบุญมาดีก็ไม่ได้ลำบาก บางคนก็ขัดสนอัตคัดขัดสนก็เพราะไม่ได้เคยทำบุญมาก่อน ก็มาทำเอาใหม่ยิ่งเยอะกว่าเก่าก็มี บางคนก็กินบุญเก่าบางคนก็มาสร้างบุญใหม่ <coughs> บางคนก็ ทั้งบุญเก่าบุญใหม่สะสมกันไปก็ยิ่งเพิ่มพอกพูนเป็นทวีคูณ ขัดเกลากิเลสออกจากใจตัวเองจนหมดจด จนไม่ต้องกลับมาเกิดกัน แนวทางนั้นมีมานาน เราต้องน้อมสำเนียกดูรู้ ชีวิตของเรา อะไรคือปัญญาที่สร้างขึ้นมาอะไรคือใจ ทุกคนก็มาแสวงหาตัวเองไม่ใช่ว่ามา กูดีมึงดีกูใหญ่มึงใหญ่ ความ ลำบากฉันไม่สนใจฉันต้องการแต่ความสุข หนักไม่เอาเบาไม่สู้ อย่างนั้นก็เอาตัวเองไม่รอด เพียงแค่ระดับของสมมุติ ปล่อยเวลาทิ้งไปแต่ละวันแต่ละวันแต่ละลมหายใจเข้าออก หนักตัวเองหนักคนอื่นหนักสถานที่ ถ้าต้องการบุคคลที่จะฝักใฝ่ในธรรม จะขวนขวายฝักใฝ่ แสวงหา กระโจนเข้าใส่เลย ความเสียสละเป็นอย่างนี้บางคนพูดจนปากเปียกปากแฉะก็ไม่สนใจความเสียสละแม้แต่น้อยนิดก็ยังยาก มันก็เลยห่างไกลธรรม ความเสียสละก็ออกจากภายใน ทางด้านใจมีความเสียสละการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมท่านถึงบอกว่าให้จัดระบบระเบียบ ของกายของวาจาของใจ พระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องชีวิตท่านสอน วิธีการดำเนินชีวิต สอนไม่ให้หลงไม่ให้ยึดให้อยู่เหนือทุกอย่าง ให้คลายใจออกจากความยึดมั่นถือมั่นทุกอย่าง กายทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณทำหน้าที่อย่างไร ทำไมวิญญาณมาหลงมายึดในกายในใจของตัวเรา กายของเรานี้ประกอบขึ้นมาด้วยอะไรมีหนังห่อหุ้มมีโครงกระดูก เราต้องหัดวิเคราะห์หัดพิจารณาได้ดี อยากจะเห็นภาพชัดเจนนั้น ต้อง เจริญสติให้ต่อเนื่องแล้วก็พิจารณาอะไรก็ให้เข้าถึงต้นเหตุ จนกระทั่ง รู้ รูปรู้นามรู้ แยกรูปแยกนามคลายความหลง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุ เหตุเกิดทางด้านจิตวิญญาณทางด้านนามธรรมมีกี่ส่วน ทางด้านรูปธรรมมีกี่ส่วน กายทำหน้าที่อย่างไรทวารทำหน้าที่อย่างไร ส่วนมากก็ หลง ทำไมถึงว่าหลงเพราะว่าการเกิดของวิญญาณเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเกิดสักกี่เรื่อง เกิดสักกี่เที่ยว มาทำให้ภายนอกมาทำให้เกิดหรือเกิดขึ้นจากภายในเราก็ต้องดู เราก็เถียงจนหัวปักหัวปั๊มนั่นแหละว่าไม่หลง เพราะว่าเราอาจจะไม่หลงในระดับของสมมุติ แต่ในหลักธรรมเราต้องได้แยกได้เมื่อไหร่เจริญสติให้ต่อเนื่องได้เมื่อไหร่ เราถึงรู้ว่าแต่ก่อนนั้นสติปัญญานั้นเป็นแค่เพียงสติปัญญาหลงหลงสติปัญญาทางโลก ไม่หลงในระดับของสมมุติแต่ในธรรมยังหลงอยู่ เพราะว่าการเกิดของวิญญาณยังเกิดอยู่เพียงแค่การเกิดนั่นเองคือความหลง แล้วก็มาหลงสร้างขันธ์ห้ามาปิดกั้นตัวเอาไว้แล้วก็มาเป็นทาสของกิเลสอีกมาเป็นทาสของ เออเออเออมาเป็นทาสของความทะเยอทะยานอยากสร้างสมมุติมาปิดกั้นตัวเองอีก เราต้องคลายภายใน แล้วก็อยู่เหนือ แล้วก็ อย่างสมมุติด้วยสติด้วยปัญญาเพื่อให้เกิดประโยชน์ ก็พยายามกันมันไม่เหลือวิสัย กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรกายของเรานี่แหละก้อนกิเลสกายของเรานี่แหละก้อนกรรม ตื่นขึ้นมาแล้วก็รีบดูรีบแก้ไข ส่วนมากก็มีแต่จะสร้างปัญหามาหมักหมมเหมือนกับดินพอกหางหมู อยากได้แต่ทำแต่ไม่ขัดเกลากิเลส มีแต่ความอยากไม่มีการขัดเกลา เกียจคร้าน ในการเจริญสติ ในการวิเคราะห์ในการสำรวจในการสำรวม มันก็เลยไม่เข้าถึงกันสักที เราต้องพยายามขยันหมั่นเพียรให้เต็มที่ ถึงจุดหมายเราค่อยพัก คือความสะอาดความบริสุทธิ์ เพราะว่าทุกอย่างมีเหตุมีผล วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่นะวันที่สิบเอ็ดเนาะ เดือนมีนาเมษาพฤษภา มิถุนาวันที่หนึ่งมิถุนาก็จะได้พาทำบุญใหญ่ บุญใหญ่ สร้างมหาทานใหญ่ หลวงพ่อก็ขอขอบใจทุกคนพี่น้องเราทุกคนเรามนุษย์เราเทวดาก็ได้มาร่วมกัน มารวมพลัง ตั้งกองทุนให้กับสถานที่ต่างๆที่ลำบากกว่าพวกเรา อันนี้ก็เทวดาก็มารับไปหมด ทั้งเครื่องฟอกไต วันนั้นก็คงจะได้มารับมอบกันที่นี่ นี่แหละโอกาสเป็นของบุคคลใดมีโอกาสมากก็ได้ทำมีความพร้อมก็ได้ทำ คนที่ไม่มีความพร้อม ก็น้อมใจเข้ามาอนุโมทนาสาธุร่วมกันก็เป็นอานิสงส์แห่งบุญ เราก็พลอยมีอานิสงส์นั้นด้วย ที่วัดของเรานี่เป็นกองบุญอันใหญ่ เหมือนกับจุดเทียนใหญ่เล่มหนึ่งตั้งเอาไว้คนโน้นคนนี้ก็มาจุดต่อสว่างไสว ฝากเอาไว้ในแผ่นดินไม่ใช่สมบัติของคนใดคนหนึ่งพวกเราเป็นแค่เพียงบุคคลที่มีโอกาสได้มาทำร่วมกัน ฝากเอาไว้ในแผ่นดิน พวกเราจากไปคนรุ่นหลังก็จะได้มาสร้างมาสานต่อ ขณะที่พวกเรามาอยู่ร่วมกันก็พยายามช่วยกันทำอย่าไปงอมืองอเท้า ขยันหมั่นเพียรดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตั้งแต่ประตูทางเข้าถึง ก้นครัว อะไรที่ไม่ดีก็รีบแก้ไข ทุกคนก็ต่าง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นหลวงพ่อก็เป็นแค่เพียงสะพานพาทำพาสร้างพาก่อร่างสร้างตัว จากความไม่มีก็ทำให้มีให้เกิดขึ้น ให้เป็นบุญของทุกคน อย่าง พวกเรามาอยู่ก็มาสานต่อมาดูแลต่อไม่ใช่ว่ามาทำลาย ถึงไม่ทำลายมันก็เสื่อมอยู่ตั้งแต่วันทำนั่นแหละ แต่ก็ขอให้เป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่ ในระดับของสมมุติ ระดับของวิมุตติทางด้านจิตใจก็ขัดเกลาตัวเราแก้ไขตัวเราบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ทำความเข้าใจกับภาษาโลกภาษาธรรม ศีลเป็นอย่างไรสมาธิเป็นอย่างไรโลกธรรมเป็นอย่างไร โลกวัชชะเป็นอย่างไร เราต้องวิเคราะห์พิจารณา ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนก็ยิ่ง ระมัดระวัง ทั้งภายนอกภายใน เรานี่มันมีจิต ไม่เหมือนกันบางทีก็จิตเป็นอกุศลก็เยอะบางทีก็เป็นกุศลบางทีก็ฝักใฝ่ในธรรมบางทีก็เป็นอกุศล มองโลกตั้งแต่ในแง่ร้าย เราก็พยายามขัดเกลาตัวเรา แล้วก็พยายาม อย่างประโยชน์เขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเรา ทำภาระหน้าที่ของเราให้จบ ภายนอกมาก็ค่อยแก้ไขกันไป อีกสักหน่อยก็ได้พัดพากจากกันไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ได้พัดพากจากกันตอนตายอ่ะ ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนั่งตามสบายวางกายสบายวางใจให้สบาย พันธภาระหน้าที่ทางสมมุติเราก็หยุดเอาไว้ถึงได้มาถึงวัด ทีนี้กายของเราก็นั่งอยู่ที่นี่ หลวงพ่อก็เพียงแค่พูดแค่ชี้แนะอุบายวิธีแนวทาง พวกท่านจงน้อมสำเนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจนะ การสูดลมหายใจยาวๆผ่อนลมหายใจยาวๆในกายของเราก็สบายขึ้นเยอะ ใจของเรามันจะคิดไปที่ไหนมันก็หยุด สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่นั่นแหละในหลักธรรมท่านว่าสติรู้กาย ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องเวลาลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้หายใจยาวก็รู้หายใจ ออกยาวเข้ายาวก็รู้หายใจเป็นธรรมชาติก็รู้ช่วงที่ฝึกใหม่ๆนี้อึดอัด อึดอัดมากทีเดียว บางทีก็เหมือนกับจะขาดลมหายใจจะขาด กายก็หงุดหงิดบางทีก็คันโน่นคันนี่ สารพัดอย่างที่มันจะมาฉุดมาลังเอาไว้เราพยายามทำบ่อยๆทำบ่อยๆให้เกิดความเคยชิน มีสติรู้กายแล้วสติต่อเนื่องกันแล้ว ไอ้สติที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเขาจะไปรู้ลักษณะของใจซึ่งเขามีอยู่เดิม เขาเกิดเกิดดับดับซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม เราก็จะเห็นการก่อตัวการเกิดรู้จักควบคุมใจรู้จักอบรมใจว่าอะไรผิดอะไรถูกกายทำหน้าที่อย่างไร การสร้างอานิสงส์สร้างบุญสร้างบารมีกันเป็นสร้างวิธีไหนทำอย่างไร เราก็จะคลายปมออกทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ จนกระทั่งเข้าถึงตัวใจ กำลังสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทน คลายใจออกจากขันธ์ห้าละกิเลสออกจากใจดับความเกิดด้วยสมถะสร้างกำลังใจ โดยสมถะหนุนกำลังสติปัญญา ไปแก้ไขปัญหาต่างๆรู้จักมองเห็นหนทางเดิน ต้องคลายภายในให้ได้เสียก่อน ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี หลวงพ่อเพียงแค่พูดให้ฟังแค่เล่าให้ฟัง พวกท่านจงไปทำว่าทั้งกลางวันทั้งกลางคืน สติเราพลั้งเผลอได้อย่างไรเรามีความเพียรอยู่ในระดับไหน จิตใจของเรามีความอ่อนโยนหรือว่ามีความแข็งกระด้าง จิตใจของเราฝักใฝ่ในการทำบุญในการให้ทาน จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญา จะเอามากเอาน้อยทำมากทำน้อยก็เป็นเรื่องของปัญญาก็ต้องพยายามกัน อย่าพากันปล่อยเวลาทิ้งเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสนใจกัน จะลุกจะก้าวจะเดินความรู้สึกอยู่ที่การเดินพวกเราก็ขาดความสนใจกันอยากได้ตั้งแต่ทำความอยากนั่นแหละปิดกั้นเอาไว้ตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมแต่เวลานี้เขายังเกิดยังหลงอยู่เรื่องการทำบุญให้ทานศรัทธาตรงนี้มีกันเต็มเปี่ยม มีกันมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย นี่พาทำบุญให้ทานตักบาตรใส่บาตรอนุเคราะห์กัน แต่เป็นการเจริญสตินี่มีไม่ค่อยต่อเนื่อง นั่นก็เลยเข้าไม่ถึงจุดหมายปลายทางกันแถมไม่อยากจะทำด้วย เพราะความเคยชินเก่าๆมันปกปิดเอาไว้เขาก็หาเหตุหาผลมาปกปิดเอาไว้สติปัญญาก็หาเหตุหาผล กำลังฝ่ายไหนมันจะเยอะกว่ากัน นี่แหละก็ต้องพยายามทำขณะเรายังมีกำลังอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ สิ่งพวกนี้เราจะไป ยกให้กันไม่ได้เลย เราต้องทำเอากิเลสของเราเราต้องแก้ไขเอาการทำบุญให้ทานเราก็ทำเอาแล้วหลวงพ่อก็จะมีบุญอันหนึ่งให้อีกด้วย ตั้งแต่หลวงพ่อยก ตั้งกองบุญตั้งโลงศพมา ก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าโลงกว่าศพ แต่เวลานี้ยังขาดอยู่คือผ้าขาวที่จะห่อศพ ผ้าขาวก็มอบให้โลงละสอง ศพละสองผืนสองผืนสองผืน ก็หมดไปประมาณหกร้อยกว่าผืนทีนี้ก็ยังขาดผ้าขาว ก็จำเป็นอยู่ ญาติโยมท่านใดอยากจะมา ร่วมบุญมาอนุเคราะห์ให้กับศพที่มารับโลงก็ เอาผ้าขาวมาถวายให้ได้เลยหลวงพ่อก็จะเก็บเอาไว้แล้วก็จะได้ มอบให้เวลาใครมาเอาศพมาเอาโลงก็แทบทุกวันเลยทุกวันนี้ก็แทบทุกวันเจ็ดแปดเก้าตำบล ที่มารับความอนุเคราะห์ตรงนี้ ยังขาดผ้าขาวอยู่ ญาติโยมท่านใดปรารถนาก็เอามาคนละผืนสองผืนหรืออาจจะเอามาเป็นม้วนมาตัดเอาเลยก็ได้ เราก็จะได้ช่วยสร้างบุญสร้างอานิสงส์ให้เพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกันอีกเอาเราเนี่ยเขาจะเรียนทำแบบนี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอานะ หลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง